ในวันนี้คุณผู้ชมผมจะมาทำการ test เบ็ดซึ่งเบ็ดที่ผมจะทำการ test เนี่ยมันมีอยู่สองเบ็ดนั่นก็คือเบ็ดตัวตึงคุณผู้ชมโดยเบ็ดแรกเนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีชื่อว่า Free Spirit Rod นะคุณผู้ชมโดยเบ็ดนี้เนี่ยเขาจะมีโชคลาภหนึ่งร้อยห้าสิบ long speed ยี่สิบห้า control ศูนย์จุดหนึ่งห้า resilience สิบเปอร์เซ็นต์และน้ำหนักสูงสุดเนี่ยรับได้ ห้าพัน กิโลกรัมและหนำซ้ำเนี่ยคุณผู้ชมเบ็ดนี้เนี่ยเขายังมีความสามารถพิเศษในการที่จะตกปลาให้ติดสถานะที่มีชื่อว่า Bloom โดยโอกาสเนี่ยเขาจะมีโอกาสตกได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยและอีกหนึ่งเบ็ดที่จะเป็นผู้เข้าแข่งขันเนี่ยคุณผู้ชมมันก็คือเบ็ดที่มีชื่อว่า Azul of Lagoon นะคุณผู้ชมโดยเบ็ดนี้เนี่ยเขาก็จะมี long speed ยี่สิบห้า เหมือนกันโชคลาภหนึ่งร้อยห้า น้อยกว่าไอเบ็ดเมื่อกี้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ control bar เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ส่วน resilience เนี่ยมี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าไอเบ็ดเมื่อกี้เนี่ยถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยส่วนน้ำหนักเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหน้ำหนักเนี่ยรับได้ หนึ่งแสน กิโลกรัมโดยทั้งสองเบ็ดนั้นเนี่ยคุณผู้ชมความสามารถที่เหมือนกันอย่างหนึ่งนั่นก็คือความสามารถในการ stun ปลาคุณผู้ชมทั้งสองเบ็ดเนี่ยมีความสามารถในการที่จะ stun ปลาได้แบบว่าเหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยและนี่คุณผู้ชมก็คือราคาของเบ็ด Free Spirit Rod นะราคาเนี่ย สองแสน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะซื้อเบ็ดนี้คุณผู้ชมให้เราเนี่ยมุ่งหน้ามาที่เกาะนี้นะเกาะนี้เนี่ยเขามีชื่อว่า Isle of New Beginning คุณผู้ชมนี่นะเกาะนี้นะแต่เบ็ดนี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาบอกว่ามันจะต้องทำการปลดล็อกการจับปลาทั้งหมดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนนั่นหมายความว่า Battery ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชม Battery Ore ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำการตกทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือรวมทั้งหมดนะคุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งเบ็ดผู้เข้าแข่งขันเนี่ยคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมมุ่งหน้าไปที่เกาะอสูลากูนนู้นนะซึ่งเกาะนี้แหละจะเป็นเกาะที่เบ็ดนั้นวางขายและนี่คุณผู้ชมคือจุดที่เบ็ดนั้นวางขายนะเราก็สามารถมาซื้อได้เลยราคาเนี่ยหนึ่งแสนซึ่งผมก็ซื้อไปแล้วแต่จุดที่ผมจะมาทำการ test เบ็ดเนี่ยคุณผู้ชมผมจะมาทำการ test ที่เกาะ Isle of New Beginning นี้นะคุณผู้ชมซึ่งเบ็ดแรกที่ผมจะทำการใช้เนี่ยผมก็จะใช้เบ็ดนี้ก่อนละกันเบ็ด Azul of Lagoon เพราะว่าเบ็ดนี้เนี่ยเป็นรองเป็นอย่างมากจากนั้นเนี่ยผมก็จะต้องเลือกจุดที่แบบว่าสวยงามหน่อยซึ่งผมคิดว่าจะเป็นจุดนี้ละกันจุดที่เงียบสงบห่างไกลจากผู้คนจากนั้นเนี่ยก็กดเริ่มเวลาแล้วก็โยนเบ็ดเลยคุณผู้ชมอุ้ยตัวแรกเลยคุณผู้ชมระดับ Exotic และมันติดลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ progress นะคุณผู้ชมแต่ถึงแม้ว่าเบ็ดนี้เนี่ย control bar แบบว่าจะเล็กมากแต่ว่ามันมี resilience ที่เยอะไงคุณผู้ชมมันก็เลยเป็นการที่ง่ายนะคุณผู้ชมที่จะจับปลาระดับ Exotic หรือว่าปลาระดับไหนๆก็ได้คือได้หมดทุกตัวคุณผู้ชมดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาเออโอเค Whisper Eel คุณผู้ชมเออน้ำหนักเจ็ดร้อยกิโลนะซึ่งผมเนี่ยก็จะทำการจับเวลาแค่สิบห้านาทีเท่านั้นจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการขายปลาทั้งหมดแล้วก็มาดูซิว่าเบ็ดไหนมันจะหาเงินได้เยอะกว่ากันซึ่งมันก็แน่นอนว่าเบ็ดนี้เนี่ยเบ็ดที่ผมใช้อยู่ตอนนี้มันเป็นรองอย่างมากนะเพราะว่าเบ็ดนี้เนี่ยเขาไม่มีความสามารถที่จะจับปลาให้ติดสถานะส่วนเบ็ด Free Spirit เนี่ยเขามีความสามารถที่จะตกปลาให้ติดสถานะ Bloom ซึ่งความสามารถนั้นเนี่ยมันจะทำให้ปลาขายได้ราคาคูณห้าเลยคือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่อยากจะใช้เบ็ดพวกนี้หรือว่ายังไม่มีเงินซื้อเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะใช้เบ็ดของทะเลหนึ่งได้นะอุ๊ยแต่เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเป็นก้อนหิน Exalted ใช่หรือเปล่า อุ๊ย Enchant Relic คุณผู้ชม ราคา สามพันห้าร้อย นะ เดี๋ยวต้องบวกเข้าไปด้วย ส่วนเบ็ดของทะเลหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมเราก็ยังสามารถใช้เบ็ดราคา สิบห้า ล้านน่ะคุณผู้ชมเอามาทำการฟาร์มได้ แต่เสียอย่างเดียวเลยก็คือเราเนี่ยจะต้องทำการกดคลิกเขย่าเบ็ดแบบว่าเขย่ากันตาเหลือกอะคุณผู้ชม เพราะว่ารอ speed เนี่ยมันเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์บางเบ็ดเนี่ยเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยนะ และถ้าหากว่าใครเนี่ยพยายามที่จะเอาปลาจากทะเลหนึ่งมาขายที่ทะเลสองเนี่ยขอบอกไว้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้คุณผู้ชม เพราะว่าทะเลสองกับทะเลหนึ่งเนี่ยเขาใช้สกุลเงินที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วปลาจากทะเลหนึ่งไม่สามารถขายที่ทะเลสองได้ และปลาจากทะเลสองก็ไม่สามารถเอาไปขายที่ทะเลหนึ่งได้เหมือนกัน อุ๊ย exotic คุณผู้ชม ตอนนี้ผ่านมา เจ็ด นาทีแล้ว คือแบบว่า exotic ตัวที่ สอง นะ คือถึงแม้ว่า exotic เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ตกยากนะ แต่อย่างน้อยเนี่ย เออ เจ็ด นาทีก็ได้ สอง ตัวแล้วนะ และต้องขอย้ำว่ามันเป็นแค่วันธรรมดาคุณผู้ชม มันไม่ใช่คืนออร่าเลย และถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากจะมาที่ทะเลสองแต่ยังไม่รู้วิธีมาเนี่ยผมก็จะขอบอกเป็นข้อมูลคร่าวๆไว้แล้วกันคุณผู้ชม คือเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีเลเวลมากกว่า สองร้อย จากนั้นเนี่ยให้ไปที่เกาะเทอราพินคุณผู้ชม แล้วก็ให้เข้าไปในถ้ำนะ ซึ่งถ้ำเนี่ยมันก็หาไม่ยากหรอกคุณผู้ชมก็เดินวนเกาะเอาแป๊บนึงเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะเจอแล้ว จากนั้นเนี่ยก็เข้าไปในถ้ำแล้วก็ไปทำการต่อสู้กับบอสคาทูลูซึ่งการต่อสู้กับบอสคาทูลูเนี่ยมันก็ไม่ได้ยาก สิ่งที่ผมแนะนำเลยเนี่ยก็คือให้ทำการหลบการโจมตีของบอสคาทูลูแล้วก็โจมตีไปเรื่อยจนบอสคาทูลูเนี่ยเขาแพ้ไปในที่สุด และเราเนี่ยก็จะสามารถเข้ามาที่ทะเลสองได้โดยการคุยกับ เอ็น พี ซี ที่เกาะเทเลพินนั่นแหละ อุ๊ย ตัวที่ สาม คุณผู้ชม ผ่านมา สิบสอง นาทีนะ ตอนนี้ได้ปลาระดับ exotic ตัวที่ สาม แต่ประเด็นคือมันติดลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไงคุณผู้ชม มันเป็นอะไรที่แบบว่าขึ้นช้ามาก น่าจะใช้เวลามากกว่า หนึ่ง นาทีนะ ถ้าเกิดแบบว่าไม่มีความสามารถในการ stun ปลา แต่ทำไมไม่ค่อย stun เลยเนี่ยฮะ หรือว่า resilience มันเยอะเกิน คือตอนนี้ผมก็เริ่มจะเข้าใจแล้วคุณผู้ชมว่าทำไมมันไม่ค่อย stun ปลา คือมันก็เป็นเพราะว่าเบ็ดนี้เนี่ยมันมี resilience เยอะใช่ไหมและ buff stun ปลาเนี่ยมันก็จะ stun ต่อเมื่อปลาเนี่ยมันดิ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมขอแนะนำให้คุณผู้ชมใช้เหยื่อหัวปลาแล้วกัน เหยื่อหัวปลาธรรมดาเนี่ย เพราะว่าเหยื่อหัวปลามันจะลบ resilience ใช่ไหมเออเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูเลยเหยื่อหัวปลานะ ขอดึงขึ้นมาก่อน อ่ะ นี่ Whispering Eel ตัวที่ สาม แล้วนะ จากนั้นเนี่ยให้เราเปลี่ยนมาใช้เหยื่อหัวปลาให้มันลบ resilience ไปอีกสัก สิบ นะคุณผู้ชม ไหนไหนอ่ะ นี่คุณผู้ชมลบ resilience สิบ โดยตอนนี้เนี่ย resilience จะมีอยู่ที่ สี่สิบห้า ซึ่งผมคิดว่ามันก็จะทำให้เบ็ดเนี่ยมัน stun ปลาบ่อยขึ้น ถ้าเกิดว่าเราตกได้ปลาระดับ exotic แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปลาระดับธรรมดาเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะ แต่มาเปลี่ยนตอนนี้เนี่ยไม่รู้มันจะทันหรือเปล่านะคุณผู้ชม คือมัน สิบสี่ นาทีแล้วอะอ่ะคุณผู้ชมตัวนี้สีเหลือง Legendary stun ดิเฮ้ย เออหนึ่งทีสองทีสามทีคุณผู้ชม โอเคนะ คุณผู้ชมได้เห็นแล้วใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าปลาเนี่ยมันดิ้นเบ็ดมันก็จะทำการ stun บ่อยขึ้น แค่นั้นเองง่ายๆคุณผู้ชม แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าอย่าทำให้ resilience เนี่ยมันน้อยเกินไปจนแบบว่าน้อยจนน่าเกลียดอะคือถ้าเกิดว่าน้อยเกินไปเนี่ยต่อให้เบ็ดของคุณผู้ชมเนี่ยมันจะมีความสามารถในการฟันปลาแค่ไหนก็ตาม ยังไงมันก็ดึงขึ้นมาไม่ไหว เพราะฉะนั้นแล้วต้องทำให้มันแบบพอดีพอดี แต่ตอนนี้เนี่ยสิบห้านาทีแล้วคุณผู้ชมขออีกหนึ่งตัวได้ไหมคือเลยไปนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกเลยไปประมาณสิบวิ โอเค ผมกดหยุดเวลา จากนั้นเนี่ยผมจะ warp ไปที่เกาะแรกก่อนคุณผู้ชม คือการที่ผม warp มาที่เกาะแรกเนี่ยไม่ใช่อะไร เพราะว่าเกาะแรกเนี่ยมันมีจุดที่ผมสามารถที่จะทำการเช็คราคาปลาได้ นั่นก็คือผู้หญิงคนนี้ใช่หรือไม่ อ่ะนี่คนนี้คุณผู้ชมอุ้ยแล้วเนี่ยดูปลาทั้งหมดเนี่ยเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชม สิบห้า นาทีได้เยอะมากเลยและปลาระดับ exotic อ่ะอยู่นี่คุณผู้ชมไอตัวนี้คือปลาไหลระดับ exotic นะ ผมจะทำการเช็คราคาซิว่าราคาเท่าไหร่ สองพันเก้าร้อย คุณผู้ชม แค่ สองพันเก้าร้อย เท่านั้นนะปลาระดับ exotic เนี่ย แต่เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรเอ่ย ฮะ อะไร เนี่ย อะไรมาลอยอยู่ตรงนี้ ผมไม่สามารถจัดเก็บได้ โอเค คุณผู้ชมช่างมันนะต่อมาเนี่ย ผมจะเอาก้อนหิน relic มาทำการเช็คราคาเพื่อดูว่าทะเลหนึ่งกับทะเลสองเนี่ย เออ ราคามันเท่ากันหรือเปล่า เฮ้ยเขาเช็คไม่ได้หรอ เนี่ยเขาบอกว่าปลาตัวนี้เขาไม่รู้จักในโลกแห่งนี้ เฮ้ยทำไมทะเลสองไม่รู้จักก้อนหิน relic ฮะ ทะเลหนึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าตึงสุดๆแล้วนะก้อนหิน relic เนี่ยทุกๆคนต้องรู้จักกัน แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชม เมื่อกี้เนี่ยผมตกมาได้หนึ่งก้อนใช่ไหมผมจะขอบวกราคาของทะเลหนึ่งไปแล้วกัน ซึ่งราคาเนี่ยก็คือ สามพันห้าร้อย นะ จากนั้นเนี่ยผมก็จะทำการขายปลาทั้งหมดตรงนี้เลย หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบแปด คุณผู้ชม โอเค คุณผู้ชมหลังจากที่ผมเนี่ยบวกตัวเลขกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คุณผู้ชม สิบห้า นาทีเนี่ยคุณผู้ชมเบ็ด Azure of Lagoon เขาทำเงินไปได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถ้วนนะ โอเค คุณผู้ชมผมมาพร้อมและอยู่ที่จุดเดิมเลยที่เกาะเดิม จากนั้นเนี่ยผมจะกด reset เวลาแล้วก็กดเริ่มเวลา อุ๊ย ตัวแรกคุณผู้ชม ตัวแรกเป็นปลาระดับ Legendary แต่คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าด้านล่างเนี่ย เห็นได้ชัดเลยนะว่าบาร์ของเบ็ดนี้เนี่ย มันใหญ่กว่าเบ็ด Azure of Lagoon เป็นอย่างมาก และที่สำคัญเนี่ยเขาก็มีความสามารถในการ stun ปลาเหมือนกัน แต่เบ็ดนี้เนี่ยมันรับน้ำหนักได้แค่ ห้าพัน กิโลเท่านั้น คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะเอาเบ็ดนี้ไปทำการจับ Sea Leviathan เนี่ยคุณผู้ชม มันก็สามารถเอาไปจับได้นะ เพราะว่า Sea Leviathan เนี่ยเออน้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น แต่ผมเนี่ยก็ยังไม่เคยจับหรอกผมเนี่ยไปเห็นคนอื่นเขาจับมา แล้วก็มาอุปโลกไปว่าผมเนี่ยเคยจับแล้ว <laughs> แต่ข้อมูลเนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ เบ็ดนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะเอาไปจับ Sea Leviathan ได้ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยมันก็จะตันแค่ ห้าพัน เท่านั้นไง อุ๊ย คุณผู้ชมก้อนหิน relic เหรอ สามพันห้าร้อย หรือเปล่า โอ้โห คุณผู้ชม Exalted Relic เฮ้ย เฮ้ย ยังไงเนี่ย เอาไงดี คือตอนนี้เนี่ยผมบวกราคาไม่ถูกแล้วไงคุณผู้ชม ก้อนหิน Exalted Relic เนี่ยมันราคาเท่าไหร่ผมก็ลืมไปแล้วไง ไม่ค่อยได้เอาไปขาย ไม่ค่อยได้เช็คราคา และนี่คุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นปะมันมีเอฟเฟกต์คุณผู้ชม มันมีเพชรหล่นลงมา ซึ่งมันคือเอฟเฟกต์ของเบ็ดนี้คุณผู้ชม นี่เห็นไหมมันติดสถานะ bloom แล้วผมได้แผนที่มาด้วยเหรอ เออ แต่เบ็ดนี้คุณผู้ชมมันมีความสามารถนะคุณผู้ชม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยที่จะทำให้ปลาติดสถานะ bloom และมันก็จะคูณห้า คูณห้าเลยนะ เป็นเบ็ดที่จะเอามาใช้ในการหาเงินได้อย่างแบบดีมากอะ่ะ แต่มันจะดีสักเท่าไหร่อ่ะ มันจะสามารถชนะไอเบ็ด Azure of Lagoon ไปได้กี่เท่า และเผื่อใครที่ยังไม่รู้เนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเลเวลจาก หนึ่งพัน เนี่ยเขาเพิ่มขึ้นไปแล้วนะ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเลเวลผมเกินแล้ว คือตอนนี้เนี่ยเลเวลเราสามารถตันได้ที่ สองพันห้าร้อย แล้ว และก็ต้องขอบอกเลยว่าการที่จะเก็บเลเวลไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยมันเป็นอะไรที่โอ้โห ใช้เวลายาวนานเลยแหละ และถ้าเกิดคุณผู้ชมมีคำถามว่าทำไมผมเนี่ยไม่ยอมไปตก Sea Leviathan สักที ทั้งๆที่มันมีการอัปเดตเข้ามาแล้ว ประเด็นเนี่ยก็คือว่าตอนนี้คุณผู้ชมทะเลสองเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะกดโทเทมเร่งวันเร่งเวลาได้ไง มันก็เลยไม่สามารถคุณผู้ชมที่เราเนี่ยจะเสกหรือว่าเรียก Sea Leviathan ออกมาได้ง่ายๆเหมือนกับเมกาโลดอน คือมันไม่รู้เป็นอะไรไง มันอาจจะเป็น bug หรือว่าเขายังไม่อนุญาตให้ทำก็ไม่รู้นะ แต่ยังไงซะในอนาคตเนี่ยผมก็จำเป็นที่จะต้องตกอยู่แล้วแหละคุณผู้ชม Sea Leviathan เนี่ยเพราะว่ามันเป็นปลาที่ผมเนี่ยยังไม่มี คืออย่างน้อยเนี่ยต้องเอามาเก็บไว้ก่อน แต่มันก็แปลกนะคุณผู้ชม คือประมาณว่าผมเนี่ยตกมาได้ประมาณเกือบเจ็ดนาทีแล้วนะตอนนี้เนี่ย แต่ว่าเพิ่งได้ปลาระดับ exotic มาแค่หนึ่งตัวเอง และปลาระดับ exotic ตัวนั้นเนี่ยไม่ได้ติดสถานะด้วยนะ คือถ้าเกิดว่าปลาระดับ exotic ตัวนั้นเนี่ยมันติดสถานะ bloom ไปแล้วเนี่ย ผมคิดว่ายังไงถ้าเบ็ดนี้เนี่ยมันก็ต้องชนะไอเบ็ด Azure of Lagoon อย่างแน่นอน เพราะว่าสถานะ bloom เนี่ยขอย้ำเลยว่ามันคูณห้าราคา ราคาคูณห้าเลยนะ อ่ะคุณผู้ชมมาแล้วนะ แล้วดูคุณผู้ชมมันดิ้น โอ้โหดิ้นหนอ ดิ้นกระโดด stun ไปนะเนี่ย stun อีกแล้ว คือมันจะดึงปลาขึ้นมาได้เร็วกว่าเบ็ด Azure of Lagoon หน่อยนึงนะคุณผู้ชม เพราะว่ามัน stun บ่อยกว่า แล้วก็บาร์ด้านล่างเนี่ยมันใหญ่ มันก็เลยทำให้เบ็ดนี้เนี่ยง่ายต่อการตกปลาระดับ exotic อุ้ยคุณผู้ชมสองตัวติดเลยเหรอ เฮ้ย แล้วตัวนี้ติดสถานะอะไรหรือเปล่าเนี่ย เหมือนมันจะติดสถานะอะไรด้วยเนี่ย เนี่ยสีฟ้าๆโอ้โห แล้วดูแล้วดูมันดิ้นนะ คือตอนเนี้ย resilience มีแค่สิบคุณผู้ชม มันก็เลยทำให้แบบว่า stun แบบว่ารัวๆ เนี่ยเนี่ยเนี่ย stun ดิ เอาเฮ้ย พอบอกว่า stun ไม่ stun ไอเบ็ดนี้มันยังไงเนี่ยฮะ โอ้โห แล้วมันดิ้นดิ้น เฮ้ย จะดิ้นอะไรขนาดนั้น resilience สิบจะไหวหรือเปล่าเนี่ย Negative Whisper Eel คุณผู้ชม น้ำหนัก พันสี่ร้อย เลย คือถึงแม้ว่าเบ็ดนี้เนี่ยจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะตกปลาให้ติดสถานะ bloom นะคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดว่าปลาระดับ exotic เนี่ยมันไม่ยอมติด เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชม มันไปติดปลาระดับธรรมดาน่ะ คือปลาระดับธรรมดาเนี่ยมันตัวละไม่น่าจะเกินร้อยนะ แล้วถ้าเกิดคูณห้าเข้าไปก็ไม่น่าจะถึง ห้าร้อยอ่ะ คือที่ผมจะบอกเนี่ยก็คือว่าถึงแม้ว่าเบ็ดนี้มันจะมีความสามารถ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชมที่จะตกปลาให้ติดสถานะคูณห้าหรือว่าสถานะ bloom เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เบ็ดนี้เนี่ยได้เปรียบเบ็ด Azure of Lagoon ไปเยอะสักเท่าไหร่ เพราะว่าปลาระดับ exotic ที่เบ็ดนี้ตกได้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นปลาที่ติดสถานะ bloom ไง และดูคุณผู้ชมคนนี้เนี่ยเลเวลสองร้อยสามสิบหก เองนะเขาก็ยังสามารถที่จะมาทะเลสองได้อะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมที่เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าที่ยังมีเลเวลไม่ถึง สองร้อย เนี่ยคุณผู้ชมก็ไปทำการเก็บเลเวลซะแป๊บเดียว ส่วนก้อนหิน Exalted ที่ผมเพิ่งตกได้เนี่ยคุณผู้ชมผมจะขอตีราคาแค่ สามพันห้าร้อย เท่านั้น คือผมเนี่ยไม่อยากจะทำการประเมินราคาที่แบบว่าให้มันสูงเกินไปอ่ะเพราะว่ามันจะดูเป็นการเอาเปรียบคุณผู้ชมเอาเปรียบเบ็ด Azure ที่ตกได้ก้อนหิน relic ธรรมดา คืออย่างน้อยๆเนี่ยเราก็จะต้องให้ความแฟร์กับเบ็ด Azure of Lagoon นิดนึง โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ สิบห้า นาทีแล้วผมกดหยุดเวลาเลย และนี่คุณผู้ชมเรามาดูกันนะ โอ้โห ปลาที่ตกได้เนี่ยก็เยอะอยู่พอสมควรนะคุณผู้ชมก็พอๆกันนะพอๆกับเบ็ด Azure of Lagoon อะ สองหมื่นกับอีกแปดร้อยคุณผู้ชม ซึ่งหลังจากที่ผมเนี่ยได้บวกตัวเลขแล้วคุณผู้ชมตัวเลขของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองหมื่น กับอีก สี่พัน เพราะว่า สองหมื่น กับอีก แปดร้อย บวก สามพันห้าร้อย เนี่ยก็จะเป็น สองหมื่นสี่พัน กว่าๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเบ็ด Free Spirit ที่มีราคา สองแสน เนี่ยหาเงินได้มากกว่าเบ็ด Azure of Lagoon ถึง เจ็ดพัน เลยทีเดียว ส่วนคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปและบ๊ายบาย